สวัสดีครับช่าง Kai Srakrajom ครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนะครับ สเปคขาอีกตัวนะครับอันนี้เป็นงานสร้างขาจับ เป็นของ Scoopy i นะครับ และยังใส่ได้ถึงกับพวก อะไรนะ Move ก็ใส่ได้นะครับ Scoopy i Move ครับก็เป็นสเปคขางาน นิชินนะครับนิชิน2 pot เดี๋ยวเราไปชม ตอนติดตั้งนะครับว่าออกมาหน้าตาจะเป็นไงครับไปชมครับ ครับตัวนี้ก็เป็นรถ Move นะครับ Move ซึ่งสเปค ตัวขาเนี่ยมันก็เท่ากับ พวก Click เหมือนกันนะครับ พวก Scoopy i นะครับ ส่วน Click เดี๋ยวผมจำไม่ได้นะครับ ส่วน Click ถ้าปั๊มแบบนี้จานเท่านี้ใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาถอด ตอนนี้ก็ เริ่มทำสเปคขางานตลาดนะครับรถตลาด จากยุค จาก 2-3 ปีนะครับที่แล้วมานี่ทำตลาด2จังหวะนะครับรุ่นเก่าๆตอนนี้ รถตลาดเริ่มหันมาเล่นปั๊ม พวกนี้กันบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่รีวิว ปั๊มนิชินแท้ไปนะครับรู้สึกว่า คนกระแสเริ่มมานะครับเริ่มมาเยอะ โอ้ยตัวนี้ติด แต่ว่ามันไม่ติด โอเค ก็ตัวนี้เราได้ทำการประกอบแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ใส่เข้าไป โอ้สวยงามครับ เดี๋ยวเราคา ไว้ประมาณนี้นะครับ โหหล่อกว่าเดิมเป็นกองเลย โอเค ขออนุญาตถือกล้องนะครับ จะได้แพนกล้องถนัด นี่ครับ นี่ขนาดเป็นสีบอลนะ นี่สีบอลครับ โอเค นี่นิชินสีบอลนะครับสีบอลก็ ใส่กับสเปคขาตัวนี้เป็นสเปคขา มูฟเนี่ยใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็รวมถึง Scoopy นะครับใส่ได้นะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจครับก็สามารถติดต่อ มาได้เลยนะครับทางใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ ครับก็ เป็นไงบ้างครับกับสเปคงานขานะครับScoopy i นะครับ Scoopy i แล้วก็ Move นะครับ แล้วก็รถรุ่นดีไซน์ครับที่ ใช้ปั๊มแบบเดียวกันนะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ หรือสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์สอบถามมาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับช่าง Kai Srakrajom ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับขาอีกสเปคนึงนะครับ ที่เผื่อใครสนใจนะครับอาจจะเป็น ปั๊มรุ่นอื่นก็ได้นะครับนิชชินหรือว่าที่เป็นปั๊มซ้ายนะครับมันก็จัดได้หมดครับ โอเคครับวันนี้ช่าง Kai Srakrajom ลาไปก่อนครับ อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ช่าง Kai Srakrajom ด้วยครับวันนี้ช่าง Kai Srakrajom ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ